ถั่วพุ่มของเราก็ออกฟักแล้วค่ะเพื่อนๆ ฟักคือกันก็ ถั่วฟักยาวเลยค่ะถั่วพุ่ม ในที่สุดเราก็ได้กินถั่วพุ่มแล้วค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ ฟักยาวๆค่ะเพื่อน นี่ค่ะ ออกฟัก ออกดอกมาแล้วค่ะเพื่อนๆนี่เราก็จะได้เก็บถั่วพุ่มไปกินแล้วค่ะเพื่อนๆนี่ นี่ค่ะ มะเขือเทศก็ ออกดอกแล้วค่ะนี่รุ่นใหม่เด้อค่ะ รุ่นใหม่ออกดอกแล้ว ค่ะ นี่บักพริก พริกก็มีหน่วยออกมาให้กินเรื่อยๆค่ะบักพริกนี่ค่ะ อันนี้ก็ลูก เนี่ย บักพริกก็มีหน่วยมาให้กินเรื่อยๆนี่ค่ะ หน่วยเขา ออกดอกมาให้ แล้วก็มีลูกมาให้กินเรื่อยๆนี่ค่ะ มาเรื่อยๆค่ะเพื่อน นี่ค่ะ อันนี้ก็ รุ่นใหม่ที่ให้เบิ่งคลิปก่อนๆค่ะพี่น้อง นี่ก็ออกดอกมาแล้วเริ่มออกดอก ออกจันมาแล้วค่ะเพื่อน นี่ อันนี้ก็ออกหน่วยมาให้เรากินแล้วค่ะถั่วพุ่ม นี่ค่ะ และที่ถ่ายคลิปก่อนว่าออกจันนี่ค่ะ มันก็มี หน่วยมีฟักมาให้เรากินแล้วค่ะ งามค่ะเพื่อนๆฟักงามเราจะได้กินแล้วค่ะ อันนี้ก็ พริก กะเหรี่ยง พริกขาวค่ะ งาม ดกพอได้กินอยู่ค่ะนี่ นี่ค่ะ ออกหน่วยมาพอได้กินอยู่ค่ะนี่ ค่ะ ดอกดาวเรืองอันนี้ในกระถางนี่ก็ ออกดอกแล้วค่ะเพื่อนๆ เนี่ยผักกระแยงขาวค่ะเพื่อนๆนี่ปลูกใส่ในกระถางไว้ใส่ในกระติกน้ำเก่าๆค่ะเพื่อนๆ กระติกน้ำเก่าๆ พอได้กินค่ะเพื่อนๆนี่ ผักกระแยงขาว หอมหอมค่ะพี่น้องเบิ่ง หอมหอมค่ะ ใบหอมหอมหอมห่วยๆอยู่ค่ะเพื่อน ดอกดาวเรือง มีทุกมุมทุกแจ ต้นทะละม่อม ต้นเท้ายายม่อม แถวบ้านเรียกต้นทะละม่อมค่ะพี่น้อง ดอกเป็นพุ่มมีรสขมค่ะ นี่ค่ะ เป็นต้นไม้โบราณต้นไม้สมัย พ่อแม่เฮาพุ่นละแต่พ่อแต่แม่เฮาพุ่นละค่ะ ตัวนี้หายากค่ะ ยังมีเอาไว้ขยายเอาไว้กินค่ะเพื่อนๆ ขยายมันก็จะ ขยายด้วยรากค่ะเพื่อนๆ ขยายด้วยราก นี่ใบแมงลัก เอากิ่งมาจิ้มไว้ อันนั้นเม็ด อันนี้ใช่เม็ดค่ะ อันนี้เม็ด อันนี้กิ่งค่ะ กิ่งมาทาบๆ อันนี้ที่เห็นใบมาอยู่นี่คืออันนั้น หอม เปราะหอมค่ะ เปราะหอม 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 นี่ค่ะ เปราะหอม นี่ค่ะ เอาหัวมาฝังไว้ กำลังงอกมาแล้วค่ะ งอกมาแล้ว ทดลองเอากิ่งชะอม มาปักชำไว้ แต่บ่ฮู้ว่าสิเป็นจักกิ่งค่ะเพื่อนๆ แต่ก็ฮู้ว่ารู้สึกว่าจะเป็นอยู่จักกิ่งหนึ่งเนี่ยค่ะ กิ่งนี่ นี่ค่ะเพื่อนๆ ออกยอดมาแล้ว สิพอได้กินบ่ ชะอม มื้อนี้พาเพื่อนๆ มาชมต้นมงต้นไม้ ผักสวนครัวน้อยๆ ค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้ฝนตก พอได้ชุ่มฉ่ำจักหน่อยหนึ่ง ดอกดาวเรืองก็ชุ่มด้วยน้ำ ชุ่มด้วยน้ำค่ะเพื่อนๆ มะเขือเทศ นี่ค่ะ มะเขือเทศ มะเขือเทศก็ออกดอกละ นี่พริก พริก นี่ค่ะ พอได้กินอยู่ค่ะ นี่พริก นี่ค่ะ ออกหน่วยมา พอให้ได้กินอยู่ นี่ค่ะ ดอกดาวเรืองก็พอได้ชื่นใจค่ะ เห็นแล้วก็สวยงาม เห็นแล้วก็ชื่นใจ อันนี้ก็บานไม่รู้โรยค่ะ แก่แล้วค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวก็ อันนี้ก็จะเอาไปโรย โรยให้เขางอกขึ้นมาใหม่อีก ขยายไว้เรื่อยๆ ขยายด้วยเม็ดค่ะ ขยายด้วยเม็ด ผักกะแยง ปลูกไว้ใส่แกงค่ะ ปลูกใส่กระถาง กระติกน้ำเก่าๆ ที่เขาถิ่มแล้วบ่ได้ใช้ค่ะเพื่อนๆ มาปลูกค่ะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆ ไปเบิ่งถั่วพุ่มที่บ่ทันได้ออกหน่วยค่ะ ใบงามๆ ค่ะเพื่อนๆ ไปเบิ่งค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ถั่วพุ่ม ถั่วพุ่มนี่งามๆ นี่ค่ะ ยอดงามๆ ต้นงามๆ ค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ต้นงามๆ งามคักค่ะเพื่อนๆ อวบ นี่ค่ะ ก็มีดอกไม้อีกคือเก่าค่ะเพื่อนๆ ถั่วพุ่ม ถั่วพุ่ม อันนี้ก็มะเขือค่ะ มะเขือ เอาต้นมาปลูก เพิ่งก็เอาต้นมาปลูกค่ะ ปลูกเมื่อนี่แหละค่ะ ปลูกเมื่อกี้นี่ ปลูกเสร็จเมื่อกี้ค่ะ มะเขือ ปลูกไว้กินค่ะเพื่อนๆ อันนั้นก็บักหุ่ง ผักบุ้ง ฟักทองค่ะเพื่อนๆ มะเขือ เอามาปลูก อันนี้เม็ดแตงโม พอกินแล้ว พอดีมันเอามาถิ่มๆ ไว้ มันก็งอกค่ะ แตงโม อันนี้ตะไคร้ อันนี้ตะไคร้หยวกค่ะ เพิ่งเอามาปลูกค่ะ ตะไคร้หยวกเอามาปลูก อันนี้หญ้าหวาน ปลูกไว้กันดินพังค่ะเพื่อนๆ อันนี้อ้อย อ้อยที่เอามาจากบ้านเคิ่งถุง เป็นอยู่กอเดียวเนี่ยค่ะ อ้อยสิงคโปร์ อ้อยคั้นสิงคโปร์ เขาบอกว่าอ้อยคั้นสิงคโปร์ค่ะ ซื้อเข้ามา แต่กับบ้านก็ขยายไว้หลายอยู่ แต่ว่าอันนี้เอามาปลูกอยู่พี้ เอาปลูกอยู่มาสวนยาง เอามาเคิ่งสอบ เอามาหลายลำอยู่ หลายท่อนอยู่ค่ะ เป็นอยู่กอเดียวค่ะเพื่อนๆ มันบ่งอก เป็นอยู่กอเดียวนี่ค่ะ คันเป็นหมดนี่บ่ว่าแล้วค่ะ เอามาอย่างละนิดละหน่อย หญ้าหวานก็เอามาค่ะ อันนี้ก็มาจากบ้านเลยค่ะ อันนี้เอามาปลูกสวนยางมาขยายค่ะนี่ เป็นหลายกออยู่ค่ะ อันนี้ตะไคร้ ตะไคร้หยวกค่ะเพื่อนๆ ขยายไว้หลายๆ ค่ะ นี่ค่ะ ถั่วพุ่มค่ะเพื่อนๆ อันนี้ถั่วพุ่ม งามงามค่ะ ถั่วพุ่ม ถั่วพุ่ม นี่ กำลังออกจั่นแล้วค่ะเพื่อนๆ กำลังออกจั่นแล้วค่ะ นี่ค่ะ กำลังออกจั่นงามๆ กำลังจะได้กินฟักอีกแล้วค่ะ ออกจั่นงามงามขนาด ปุ๋ยของเฮาก็น้ำหมักขี้ควาย น้ำหมักซาวข้าวค่ะ น้ำหมักซาวข้าวกับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอะค่ะเพื่อนๆ เอาหดไป นี่ค่ะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งก็จะได้เห็นมะเขือเฮาต้นใหญ่อวบแล้วค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ น้ำหมักเฮาก็แช่ไว้จั่งซี้แหละค่ะเพื่อนๆ แช่ไว้ในกระถางจั่งซี้ แช่ไว้ในกระปุกค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ตักหดเลยค่ะ นี่ค่ะ ต้นงามงามอวบขนาด เปลือกพวกเศษเอาอาหารเฮาก็เอามาถิ่มๆ ไว้นี่ให้เป็นปุ๋ยค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ถิ่มให้เป็นปุ๋ย ดินหม่องนี้ก็สิเป็นปุ๋ย ให้เฮาปลูกของไว้กินอีกค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณมากมายค่ะ ที่มารับชม เจอกันคลิปต่อไปค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามให้นำเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ